โอ้เบาๆ จะหลุดหรือเปล่า กลัวมันหลุด ขึ้นมาเลย หลุดหรือเปล่าเขาไปจับเอาใกล้ๆ จับมาใกล้ๆเลย
ได้แล้ว
เอาถ่ายกูจะเต้น แม่นตัวเอา
นี่นี่ ไหนอะ
ตัวใหญ่มาก
ดีใจขนาดนั้นเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดสุดยอด ใหญ่มากเลย ไม่เคยได้ตัวใหญ่ตกมาหลายปีแล้วถึงจะได้ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่มาก ยอด
จับคันให้หน่อย
เนี่ยโยนให้มันถูกหม่องมันนะ เต้นเลยกูอะ
เทรนเลยเหรอ แนวเข้าไปยังไงวะ
หาดิ จะตายเอาปลาออกก่อน
ต่ำลง
ออกเลย พี่น้องเอ้ย
ได้จับ
ใส่ถุงมือมาแล้ว
ถุงมา
เอาไปเอาถุงมามันจะตกน้ำไม่ได้กิน
ผ้าเสื้อมี ผ้า
มีแล้ว ไม่ได้เอามาถุงมือ ใส่เข้าไปตี